ออกจากบ้านเข้าป่า
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน
มาไกล
วันนี้พาปั่นจักรยานเข้าตัวเมืองนะคะ
โลกสดใส ชีวิต ได้เรียนรู้
เส้นทางจักรยานบนตัวเมืองคือเส้นที่ปั่นง่ายที่สุดแล้วค่ะ
เก็บเห็ดป่าทุกวัน เห็ดมันปู
ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้านะคะ
หญ้าปกคลุมอยู่
ตัวเมืองเหมือนกับว่ามันจะอยู่บนเขา
สีสันสวยงาม
เอาอพาร์ตเมนต์ของวันเหมือนกันนะคะ แล้วก็เวลาเราปั่นจักรยานออกเนี่ยมันจะเหมือนลงไปตามทางเรื่อยๆค่ะ
เดินไกล ไปตามสายน้
แล้วก็ส่วนตอนกลับนะคะ วันนี้ได้เข็นจักรยานแน่นอนเลยจ้า
ำข้ามผ่านน้ำผ่าน
วันจะพาทุกคนไปเก็บผักป่าสวีเดนนะคะซึ่ง
ป่าฟ้าไกล นั้นแสง
ลุ้นมากๆเลยว่าจะมีอะไรให้เราเก็บบ้าง ไปลุ้นกันค่ะ เป้าหมายแรกที่วันจะไปจอดก็คือหญ้าหวานค่ะทุกคน เอามาลวกกินกับน้ำพริกแซ่บมาก ไปชมกันจ้า ดอกไม้ที่บานในช่วงนี้ คือดอกซีเรียนนะคะทุกคน มีสีขาว ชมพูอ่อน ชมพูเข้ม แล้วก็สีม่วงค่ะ เขาจะออกดอกเป็นพุ่มเต็มต้นเลยนะคะ อันนี้คือสีม่วงอ่อน แล้วก็จะมีม่วงเข้มด้วยนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้นะคะเป็น อ่า สีขาวกับสีม่วงสลับกันค่ะ สวยงามมาก สวยมากทุกคน เดี๋ยวขากลับนะคะ วันจะพามามุมนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ ว้าว สวยมาก ตอนนี้รถมันจะไหลไปตามภูเขานะคะ เร็วมากทุกคน โอ้โห เรานึกสภาพตอนกลับนะคะ ที่เราปั่นจักรยานไปไกลแล้วเมื่อยมากทุกคนเอ้ย รอชมตอนกลับ มาถึงแล้วนะคะทุกคน ทุ่งหญ้าที่มีหญ้าหวานค่ะ วันก็จะมาเก็บทุกปีนะคะ เรียกว่าเรามาแย่ง กวางค่ะทุกคน มีน้องๆสาวไทยในต่างแดนนะคะ ไปเก็บผักติ้วฝรั่งตาม แล้วบอกว่าโอ๊ยอยากเห็นต้นชัดๆ เนี่ยค่ะทุกคนมันไม่ทันแล้วนะคะ มันแก่แล้วค่ะ มันกินได้ไหม เขาฝรั่งเขาแนะนำว่าไม่ให้เก็บตอนมันออกดอกนะคะเนี่ยต้นมันจะคล้ายๆเป็นไม้อวบน้ำนะคะทุกคน นี่นี่นี่มีต้นเล็ก อันนี้คือต้นเล็กของเขานะคะ เวลาหักมันจะเปาะเลยอะค่ะ มันเป็นไม้อวบน้ำ อันนี้ก็คือ เอ่อผักติ้วฝรั่งค่ะ ป่ะ เราไปดูหญ้าหวาน เนี่ยนะคะ อยู่ตรงวันเรียกว่าวิวหลักล้านของวัน ด้านหลังคือทะเลสาบนะคะ คนที่เขามีเรือแล้วก็ชอบตกปลาเขาก็จะเอาเรือออกช่วงหน้าร้อนแบบนี้ค่ะ บรรยากาศแบบชิลฟินมาก ตามหาหญ้าหวาน หญ้าหวานก็จะคล้ายๆต้นหญ้าค่ะทุกคน <laughs> วันก็จะมองหาก่อน มองหาต้นแรกให้เจอก่อน เดี๋ยวก็เจอเองนะคะ บางปีก็ไม่ทันกวาง เพราะว่าลูกกวางจะชอบกินหญ้าหวานมากๆเลยค่ะ บางปีวันมาเรียกว่าเห็นแต่เห็นแต่ตอของมันนะคะ ปีนี้ไม่แน่ใจเลยทุกคน เดี๋ยวนะ ทำไมเงียบเลยอ่ะ ทำไมไม่เห็นเลย ต้นมันจะคล้ายๆกับต้นหญ้านี้นะคะส่วนดอกสีเหลืองนี่คือดอกเนยนะคะ สเมิร์ ลุมมุช เขาจะเป็นดอกเล็กๆค่ะ แล้วก็จะขึ้นตามทุ่งหญ้านะคะ สลับกับหญ้าสีเขียว สวยมากๆ ตอนนี้เพิ่งเริ่มขึ้นค่ะ แต่หญ้าหวานเราอยู่ไหน หาไม่เจอเลยจ้า อันนี้ผักติ้วยอดอ่อน ยังไม่ได้เก็บไว้ใส่แกงเห็ดเลยค่ะทุกคนมันอยู่ที่เดียวกันกับที่เราจะไปเก็บยอดฮอปนะคะ เดี๋ยววันหน้าที่เป็นวันหยุดวันก็จะพาไปเก็บยอดฮอปค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นผักติ้วที่ ที่อ่อนค่ะทุกคน นี่ เก็บหญ้าไปด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บหญ้าออกที่บ้านค่ะ วันใส่ถุงมือมาเก็บตำแยฝรั่งด้วยนะคะวันนี้ นี่ผักติ้วค่ะ ต้นผักติ้วนะคะ อ่อนๆคืออร่อย ถ้าดอกออกแล้ว คือวันอ่านตามตำราฝรั่งนะคะ เขาบอกให้เด็ดดอกออกค่ะ มีฝรั่งบางคนนะคะ ที่เขาไปเก็บ ตำแยฝรั่งค่ะ แล้วเขาเจอวันใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เห็นว่าในตะกร้าผักของวันเนี่ย มีผักติ้วค่ะ เขาก็จะมาแนะนำว่าเออมันกินได้เธออันนี้ แต่เธอรู้ไหมว่าต้องเอาดอกมันออกนะคะ เหมือนกับ กินดอกมันแล้วจะท้องเสียประมาณนั้นนะคะ วันก็ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ประมาณนั้นเลย โอ้ย ทุกคนวันหาต้นหญ้าหวานไม่เจอจริงๆค่ะ ไม่แน่ใจว่ากวางกินไปหมดแล้วหรือว่ามันไม่เกิดนะคะ มีผักติ้วยอดอ่อนๆทุกคน อ่อนๆอัวๆมากเลยอ่ะ ต้นใหญ่มาก นี่ค่ะ ทุ่งตรงนี้เพิ่งเกิดนะคะ ผักผักในทุ่งหญ้าค่ะทุกคนจ๋า โอ้ยอวบสวย มันจะเกิดอยู่ในทุ่งหญ้าเนาะ สำหรับมือใหม่ที่อยากเก็บนะคะ ดูชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาสวีเดน ด้านล่างเลยนะคะ โอ้ ถ้าป่าไหนมันสมบูรณ์ดินสมบูรณ์มากคือต้นเขาอ่ะ จะอวบใหญ่แบบนี้เลยค่ะ มุมนี้นะคะ ดอกหางสุนัขจิ้งจอกหรือดอกลูพินนะคะ เริ่มบานแล้วค่ะ นี่ สวยงามมาก แล้ววันก็มองเห็นต้นหญ้าหวานหนึ่งต้น มีตรงโซนบ้านวันจะมีสีชมพูกับสีม่วงค่ะ เดี๋ยวว่าเราไปดูต้นหญ้าหวานกัน นี่ต้นหญ้าหวานจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ขึ้นกับต้นหญ้าเลย ดอกเขาจะเป็นสีเหลือง แต่ยอดเขาเนี่ย เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก แซ่บดีนักแล จะเกิดปนๆกับ ต้นดอกลูพินเลยนะคะ วันมองเห็นทุกคน นี่ ได้หลายกิ่งอยู่เด้อ นี่ค่ะ หญ้าหวาน เดี๋ยววันใส่ชื่อเป็นภาษาสวีเดนให้นะคะ เก็บก่อนที่มันจะออกดอกค่ะ อุ้ยหลายต้นเลยค่ะทุกคน นี่ สวยมาก กับดอกลูพินด้วยนะคะ กำลังบานค่ะทุกคน เดี๋ยวพอมันบานเยอะๆเนี่ยจะสวยมากๆเลยนะคะ ส่วนวันขอเอาตัวเองแทรกลงไปในดงดอกไม้ก่อนนะคะ ทุกคนทุกท่าน สวยมากๆเลยค่ะ เส้นทางจักรยานของมาดามบ้านนาสวีเดนก็จะ สวยฟิน แบบนี้เลยค่ะ ลักษณะของต้นหญ้าหวานนะคะ ทุกคนมันจะให้ดู ต้นมันจะเป็นคล้ายๆต้นอ้อยค่ะ มันก็คือต้นหญ้าเนาะแต่มันต้นใหญ่ค่ะทุกคนนี่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้กำลังจะออกดอกแล้วนะคะ แล้วก็ที่ก้านเขานะคะ เวลาเราหัก มันจะหักเปาะแล้วก็จะมียางค่ะ นี่นะคะ ใบของเขาก็คือมันเป็นใบผักอะค่ะ มันไม่ใช่ใบหญ้า มันจะแตกต่างกันเนาะส่วนอันนี้คือใบหญ้านะคะ มันก็จะมีความคมๆค่ะ ส่วนต้นหญ้าหวานใบมันไม่คมนะคะนี่ลองหักดูถ้าเป็นยางออกมาแบบเนี้ยใช่แน่นอนนี่ค่ะ หญ้าหวานจ้าแซ่บเลยวันนี้เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ กับบรรยากาศชนบทสวีเดนค่ะ สวยฟินมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นสีม่วงแบบ กลีบซ้อนสีขาวค่ะ อันนี้เป็นป่ากระถินหวานของวันนะคะ ตรงนี้คือเป็นมุมที่ยอดสวยที่สุดเดี๋ยวเดินหาก่อน เริ่มออกดอกแล้วนะคะ นี่คือดอกของ กระถินหวานค่ะ แต่ว่าเราจะกินยอดอ่อนของเขานะคะ ภาษาสวีเดนเรียกว่า Gökärt เนี่ยค่ะ เราก็จะหายอดอ่อนๆ แบบนี้นะคะ ยอดอ่อนๆอัวๆต้นจะเป็นเหลี่ยมๆป้องๆค่ะทุกคน ดูชื่อภาษาสวีเดนและภาษาอังกฤษแล้วลองไปเปรียบเทียบนะคะ มีขึ้นทั่วไปตามทุ่งหญ้า ในยุโรปทุกประเทศเลยค่ะ อ่ามันเป็นพืชตระกูลถั่ว หรือเราเรียกว่าถั่วป่า แต่เราจะกินยอดมันนะคะ รสชาติมีความฝาดน้อยๆ แล้วก็เหมือนกลิ่นคล้ายๆ ต้นกระถินค่ะ หาดูยอดก่อน มันปีนี้ฝนไม่ตกค่ะ มันก็เลยไม่อวบ แล้วก็ออกดอกเร็วมากทุกคน เอาไปกินกับยำหอยนางรมอร่อยมากค่ะ หายอดสวยๆก่อน นี่นะคะเขาจะขึ้นเป็นดงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อยู่บนบนสนามหญ้าทั่วไปนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกจะเป็นดอกถั่วนะคะ ทุกคน มันก็คือพืชตระกูลถั่วชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ ดอกก็กินได้แต่ ตอนเช้าอากาศจะเย็นนิดนึงนะคะ แต่ฝรั่งก็จะแนะนำให้เอาดอกออกค่ะทุกคน หายอดอวบๆก่อน <coughs> เนี่ยเขาจะขึ้นเป็นทุ่งเป็นดงแบบนี้เลยค่ะ มองไม่ค่อยเห็นยอดอวบๆเลย เนี่ยนะคะ วันจะเก็บไปกินกับยำหอยนางรมนิดหน่อยค่ะ เพราะว่ามันเริ่มมันเริ่มเก็บยากแล้วค่ะ เพราะว่ามันมีดอก เก็บผักป่าฝรั่งให้ฝรั่งตกใจอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีคนจอดรถถามวันว่าเธอทำอะไร แล้ววันก็จะเปิด <laughs> ชื่อภาษาสวีเดนให้เขาดูค่ะ แล้วก็จะบอกว่ามันเป็นผักป่านะเธอกินได้ เชื่อฉันเถอะ ต้องบอกฝรั่งนะคะ ว่าเชื่อฉันเถอะ เชื่อฉันเถอะ มันกินได้เธอ เนี่ยนะคะ ขึ้นแทรกอยู่กับต้นหญ้าค่ะ เวลาเขาขึ้นเขาจะขึ้นเป็นกลุ่มเลยนะคะ พี่ๆน้องๆชอบถามอร่อยไหม เป็นยังไงอยากชิม วันจะบอกว่าผักเมืองไทยอร่อยที่สุดแล้วค่ะ ที่เราต้องมาเก็บผักป่ากินเนี่ย <laughs> เพราะว่าแถวนี้มันผักป่าผักเมืองไทยแพงมาก เราก็เลยต้องเก็บกินนะคะ ทุกคน นี่ ขึ้นเป็นดงแบบนี้เลย อุ้ย ตรงนี้ยอดอ่อนสวยเนาะ เดี๋ยวเราไปนั่งเก็บกันค่ะ แต่ว่ายอดมันไม่ค่อยอวบค่ะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีฝนนั่นเองนะคะ แล้งมาก ยอดผอมๆ โอ๊ย หลุดมืออีก นี่นะคะ ลักษณะลำต้นเขาก้านเขา จะเป็นเหลี่ยมๆค่ะ มันอยู่ในทุ่งนาของชาวบ้านนะคะทุกคน ซึ่งมันเป็นรถที่วิ่งออกมาจากป่าค่ะ ก็จะมีรถวิ่งบ้างนะคะ เดี๋ยวบางคนเขาจะจอดถามเราค่ะทุกคน ด้วยความเป็นห่วงว่าเธอทำอะไร <laughs> กินได้จริงเหรอ ทำไมฉันไม่เคยรู้เลยเกิดมา ฉันเพิ่งมาเห็นคนไทยเก็บกินนี่แหละ ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ กระถินฝรั่งค่ะเนี่ยนะคะ เขาจะขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกอเป็นก้อนค่ะทุกคน นี่นี่นี่มีฝักของเขาด้วย นี่ค่ะ โชคดีเลยค่ะ วันนี้ได้เห็นฝักของเขาด้วยค่ะ ก็จะเป็นถั่วชนิดหนึ่งนะคะ <laughs> เสียงวันหายทุกคนเลย อากาศมันเย็นค่ะทุกคน ปั่นจักรยานมานะคะ ก็ยังคงเย็นอยู่ค่ะในช่วงเช้าๆ นี่ค่ะ ฝักของเขาก็คือถั่วลันตัน เอ่อ ถั่วลันเตาป่านั่นเองนะคะ แต่เราไม่นิยมกินฝักนะคะ เล็กมาก เล็กกระจิ๋วเลยค่ะ ส่วนอันนี้คือยอดชัดๆนะคะ เป็นแบบนี้ ต้นเป็นเหลี่ยมๆนะคะทุกคน หาไม่ยากนะคะ ต้นเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็ขึ้น อ่าเป็นกลุ่มๆค่ะ เราก็สังเกตตอนที่เขาออกดอกนะคะสำหรับมือใหม่ เนี่ยค่ะว่าดอกเขาเป็นแบบนี้ก็คือดอกถั่วนั่นเองนะคะ มาเจอกระถินฝรั่งที่ขึ้นในที่โล่งๆนะคะ ก็เลยจะพาทุกคนทุกท่านชมนี่นี่ยอดแบบนี้คืออร่อยเลยนะคะ ตอนที่เขาเพิ่ง ออกเป็นยอดอ่อนๆค่ะ กลิ่นของเขาจะคล้ายๆกับต้นลันถั่วลันเตาอ่อนนะคะ รสชาติคล้ายๆกับกระถิน คนไทยที่มาอยู่ในต่างแดนก่อนวันเขาก็เลยเรียกว่า กระถินฝรั่งค่ะทุกคน เราจะเก็บกินยอดอ่อนของเขานะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ขึ้นแบบเป็นป่าโล่งๆสวยงามมากนะคะ ยอดอ่อนๆของเขาชัดๆอีกครั้งค่ะ อ้าวแสงแดดหายเลยนะคะ เราก็ ปั่นจักรยานต่อค่ะทุกคน นี่ ยอดแบบนี้นะคะ เป็นปล้องๆเหลี่ยมๆค่ะ รอบนี้เรียกว่าแซ่บนัวมากๆเลยค่ะ ไปจัดจานกับผักป่าสวีเดนกันค่ะ เราก็กินกับผักป่าสวีเดนค่ะ ที่วันไปเก็บมาสดๆเลย ผัก กระถินฝรั่งค่ะ ฝรั่งเขาแนะนำให้เอาดอกออกนะคะทุกคน เขาว่ากินแล้วมันจะท้องเสียค่ะสำหรับดอกนะคะ แต่ยอดคือกินได้ปกติค่ะ ก็วันก็กินแต่วันก็ไม่เคยท้องเสียนะคะ ที่มันติดมาตามก้านเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ผักติ้วฝรั่งก็เอาต้องเอาดอกออกค่ะ ช่วงนี้คือมันจะมีดอกแล้ว เวลาเราเก็บมามันจะเป็นแบบเนี้ย ก็เอาดอกออก เขาบอกว่ามันจะท้องเสียแค่นั้นเองค่ะ แต่มันไม่ได้เป็นพิษอะไรนะคะ กับยำหอยนางรมของเราค่ะ มา แซ่บนัวมากค่ะวันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน กินกับผักป่าสวีเดนกันเลย แล้วก็ สุดท้ายเราโรย หอมทอดค่ะ นี่น่าทานไหมคะมาจ้าเมนูเลยค่ะทุกคนดูตัวใหญ่ยักษ์มาก
สี่
วันนี้มีตะไคร้สดซอยด้วยนะคะ มา อ่ะ อือหือ กระถินฝรั่งค่ะ อืม มีความเหมือนกระถินไทยค่ะทุกคน ผักติ้วฝรั่งก็มีความเหมือนผักติ้วไทย <laughs> คือมันจะเปรี้ยวๆนะคะ ผักติ้วน่าจะเป็นผักป่าทางภาคอีสานกับภาคเหนือ ภาคใต้ไม่รู้จักกันเลย ลองค้นหาดูนะคะ ชื่อว่าผักติ้ว มันจะออกดอกขาวฟูเหมือนดอกซากุระ เหมือนดอกแอปเปิลเมืองนอกเลยค่ะ อือหือ ให้ดูตัวนี้ทุกคน อือหือ ใหญ่เป็นพี่เบิ้มขนาดนี้น้องก็ต้องขอหั่นครึ่งนะคะ เอาช้อนตักมันจะได้กิน หอมทอดแล้วก็ พริกด้วยค่ะ อือหือ แซ่บมาก สำหรับวันนี้นะคะ วันก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ Madame บ้านนาสวีเดนด้วยดีเสมอมาไม่ว่าวันจะทำคลิปอะไรก็ตาม ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ